มีหลายท่านสงสัยมาว่า โครงการกินข้าวฟรี มีรายได้ ไม่โกหก เป็นความจริงหรือ สามารถทานข้าวได้ฟรีตลอดชีวิตจริงๆหรือ เป็นไปได้ไหม เป็นคำถามที่ถามกันเข้ามามากมาย ตามเบอร์โทรศัพท์ที่เราให้ไว้ของบริษัท ALADINPLAZA จำกัดมหาชน ผมขอชี้แจงนะครับว่า โครงการนี้เราทำจริง และคุณสามารถที่จะเข้าร่วมโครงการกับเราได้จริงๆ ด้วยการรับประทานอาหารฟรีตลอดชีวิต ไม่ว่าคุณจะเลือกทานแบบไหน จะเลือกเข้าไปในร้านอาหารที่คุณชื่นชอบ ภัตตาคารระดับ 5 ดาว หรือไปตามห้างทั่วๆไป ฟู้ดคอร์ท หรือร้านค้าข้างถนน รถเข็นได้ทั้งนั้น ที่มีอยู่ในแอปพลิเคชันที่เราแจกให้ไป ถ้าอยู่ในแพลตฟอร์มที่เราแจ้งไว้ ท่านสามารถเข้าไปทานได้ทันที มีอาหารหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นอาหารไทยจีน รวมถึงอาหารพื้นบ้าน อีสานภาคเหนือมีครบ ลองพิจารณาดูนะครับ โครงการทานข้าวฟรี มีรายได้ นอกจากคุณจะได้ทานอาหารฟรี ทานข้าวฟรีชั่วชีวิตแล้ว คุณยังมีโอกาสที่จะมีรายได้เป็นกอบเป็นกำ ผมกล้าพูดได้เลยว่า ถ้าคุณร่วมเป็นสมาชิกกับเรา ไม่เกิน 4 เดือน เดือนที่ 4 คุณมีรายได้เกินแสนอย่างแน่นอน จะด้วยวิธีการใดนั้น เดี๋ยวเราจะนำเสนอชี้แจงให้ท่านได้ฟังว่าเป็นไปได้อย่างไรใน EP ต่อไป EP นี้ขอเกริ่นโครงการนี้ไว้สำหรับทุกท่านด้วยนะครับ ทานข้าวฟรี มีรายได้ ไม่โกหกแน่นอนครับ